ท่านสาธุชนทั้งหลายขณะนี้ท่านกำลังรับชมการถ่ายทอดสดพิธีกรรมที่ศักดิ์สิทธิ์ คือการบวชเนกขัมมะที่วัดต้นสนจังหวัดอ่างทอง เพื่อเปิดโอกาสให้บรรดาสาธุชนทั้งหลายที่อยู่ทางบ้านได้ อนุโมทนาสาธุการ ก็ได้บุญด้วยแล้วก็ช่วย ให้ผู้ที่บวช ก็ได้บุญ การบวชเนกขัมมะจะทำให้หน้าที่การงานเจริญรุ่งเรือง โรคภัยไข้เจ็บตัวเราเบาบางจางหาย การเงินการทองก็คล่องมือ และมีการ ตอบแทนคุณพ่อคุณแม่ กตัญญูกตเวทิตาเป็น เครื่องมือขับเคลื่อนขยับกระเยื่อนให้มีแต่ความเจริญ ถ้าบอกชื่อ
ชื่อพัชราพร จันทนอมค่ะ
อยู่ที่ไหน
อยู่อำเภอเมืองอ่างทองค่ะ
อำเภอเมืองจังหวัดอ่างทองเนี่ย
ใช่ค่ะ
แล้วเคยมาบวชไหม
ครั้งแรกค่ะ
มาบวชเรื่องอะไร
แก้บนค่ะ
บวชเรื่องอะไรไว้ บวชเรื่องอะไรไว้
อันนี้แม่บนไว้ให้
แม่เขาบนไว้
ใช่
แล้วก็ไม่ได้บอกว่าเรื่องอะไร
ใช่ค่ะ
บวชกี่วันนะ
2 วันค่ะ
ดีมาก ท่านต่อไป
ชื่อปางเนตรจินดาราค่ะ อยู่อำเภอเมืองอ่างทองเหมือนกันค่ะ
แล้วก็มาบวชเรื่องอะไร
แก้บนเหมือนกันค่ะ แม่บนไว้
แม่ก็บวชไว้
ใช่ค่ะ
บวชไว้ทั้งสองคนเลย
ใช่ค่ะ
แต่ไม่รู้ว่าเรื่องอะไร
ใช่ค่ะ
ให้บวชสองคน ดีเหมือนกันนะ ท่านต่อไป
ชื่อนิชาลีเฟื่องชนค่ะ อยู่อำเภอเมืองอ่างทองค่ะ
บวชเรื่องอะไร
วันนี้จะมาบวชเสริมดวงแล้วก็บวชให้ประเทศไทยค่ะ
บวชอะไรนะ
บวชเสริมดวงค่ะ แล้วก็บวชให้ประเทศไทย
ให้ประเทศไทยด้วย
ค่ะ
ให้ประเทศไทยเจริญรุ่งเรือง
ค่ะ
อยู่สงบร่มเย็น
ค่ะ
บวชกี่วัน
บวช1 วันค่ะ
หนึ่งวันนะเคยมาบวชไหม
ค่ะ มาประจำค่ะ ถ้ามีโอกาส
มาประจำนะ
ค่ะ
สาธุ